สวัสดีครับ Tawan Janjao farm เวลาเราเลี้ยงบอนสีไปสักพักนะครับ มักจะมีหน่อแบบนี้นะครับโผล่ขึ้นรอบๆต้นต้นใหญ่นะครับ ตัวหน่อพวกนี้สามารถแยกเอาไปเป็นเอาไปปลูกเป็นต้นใหม่ได้นะครับ โดยการที่เราต้องพยายามขุดลงไปนะครับ ให้เจอส่วนที่เป็นหัวด้านล่างนะครับ ส่วนหัวบอนด้านล่างนะครับ คือเราจะต้องตัด ให้ติดส่วนหัวด้านล่างไปด้วยนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ลึกนิดนึงนะครับ ก็พยายามขุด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 ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้มีดในการแซะเอาส่วนที่ให้ติดส่วนหัวด้านล่างนิดนึงนะครับ เอาไปแยกปลูกได้นะครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ให้ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วและโตไวนะครับเนี่ยครับ ใช้มีดค่อยๆแซะนะครับ ให้ติดส่วนหัวที่เป็นเหลืองๆด้านล่างนะครับ เอาไปด้วยนะครับนิดนึง ส่วนรากขาดไม่เป็นไรนะครับ แบบนี้ค่อยๆตัดส่วนนี้ออกไปนะครับ นะก็จะได้ส่วนต้นของบอนสีเป็นหน่อออกมา เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการปลูกนะครับ โดยการที่เราเดี๋ยวเราไปใส่ลงปลูกนะครับ ส่วนโคนนี้ก็กลบให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องทายาไม่ต้องบ้ายปูนแดงนะครับ โอเค ตัววัสดุปลูกก็เป็นดินที่ใช้ปลูกเลยนะครับ โดยการที่ผมเอาใส่แก้วต่อเป็นแก้วน้ำดื่มนะครับ แล้วก็เจาะรูด้านล่าง เดี๋ยวเอาไปลงปลูกนะครับ ตัวหน่อก็คือเนี่ยครับทำรูแบบนี้ แล้วก็เอาตัวหน่อของบอนสีนะครับ ลงปลูกไปเลย แต่การที่เราลงปลูกแบบนี้ ตัวหน่อเนี่ยเขายังไม่มี รากนะครับ ก็ เราต้องทำการ ควบแน่นนะครับ หรือการควบคุมความชื้นไม่ให้ใบเขาถ่ายความชื้นออกนะครับ โดยการนะครับผมใช้ขวดน้ำแบบนี้ เพื่อให้สูงมากกว่าใบนะครับ ครอบคลุมไว้เหมือนเราทำตู้อบบอนนะครับ มาประมาณแบบนี้ โดยการที่ครอบทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้เขาจะไม่เหี่ยวนะครับ แล้วก็ไม่ตาย รอจนเขาออกรากเราถึงจะเปิดออกนะครับ ครอบไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้ เทปใสปิดอีกทีกัน ตัวอะไรมาชนล้มนะครับ แล้วก็เป็นการปิดเพื่อไม่ให้อากาศเข้าด้วยนะครับ แบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปตั้งลงปลูกอ่า อ่าลงใน กระบะหล่อน้ำด้านล่างนะครับ เพื่อให้เขามีความชื้นตลอดกระตุ้นให้เขาเกิดรากนะครับ หลังจากสิบวันผ่านไปนะครับตัวใบล่างก็เหี่ยวไปนะครับ มาสังเกตด้านล่างนะครับ เริ่มออกรากขาวๆมาแล้วนะครับแบบนี้เราสามารถแกะได้เลยนะครับ แบบนี้ก็จะรอดแล้วนะครับ เราสามารถได้ต้นบอนสีต้นใหม่ได้อีก แบบหนอแบบนี้จะโตไวด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ก็วางได้ปกตินะครับ รอจนกว่าเขาจะ ต้นใหญ่แล้วก็แยกเปลี่ยนกระถางนะครับ ส่วนต้นนี้อันนี้ผมก็ลงพร้อมกันนะครับ อันนี้ใบไม่เหี่ยวเลยนะครับ แต่รากยังไม่เกิดนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมแซะมาไม่ติดรากเลย มีหัวติดมานิดเดียวนะครับ ก็รอไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ลองไปทำกันดูได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม